พายุร้ายที่พัดผ่านจังหวัดชุมพรและประจวบคีรีขันธ์เมื่อวันเสาร์ที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ที่ผ่านมา ได้ทิ้งร่องรอยของมหันตภัยจากธรรมชาติเอาไว้ให้ผู้คนโศกสลดโดยทั่วกัน บ้านเรือนน้อยใหญ่ เรือกสวนนับแสนแสนไร่ ไม่ว่าจะเป็นสวนมะพร้าว สวนยางพารา สวนกาแฟ หรือสวนผลไม้อื่นใด ต้องพินาศราบเรียบภายในเวลาชั่วพริบตา กับชีวิตของมนุษย์อีกหลายร้อยชีวิตที่ถูกสังเวยไปกับความบ้าคลั่งของพายุร้ายที่มีชื่อว่าไต้ฝุ่นเก หลายรายเสียชีวิตอยู่ภายใต้ซากบ้านเรือนที่พังทลายในทันทีทันใดก่อนที่จะตะเกียกตะกายออกมาได้ หลายรายถูกต้นไม้ล้มทับในขณะที่กำลังหลบไปหาที่ปลอดภัยกว่า และหลายรายถูกคลื่นใหญ่ที่มีขนาดสูงกว่าร้อยเมตรซัดขึ้นและฟาดลงอย่างไม่มีเยื่อใย โดยเฉพาะบรรดาชาวประมงทั้งหลายที่อยู่กลางทะเลหรือแม้แต่ที่กำลังหลบเข้าหาฝั่ง ก็ไม่สามารถจะร้องขอชีวิตกับธรรมชาติอันโหดร้ายได้เลย ทั้งเรือและชีวิตจึงต้องอับปางชั่วนิรันดร์ ชาวบ้านที่บ้านปากคลองซึ่งอยู่ติดทะเลในอำเภอปะทิวเล่าว่า เมื่อวันเกิดเหตุประมาณเก้าโมงเช้าเห็นจะได้ ทั้งลมทั้งฝนอื้ออึงมาอย่างรุนแรงราวกับยักษ์คำรามจะหลบอยู่ในบ้านเรือนก็ไม่ไหว แต่ละคนอุ้มลูกจูงหลานพ่อเฒ่าแม่เฒ่าออกไปหาที่หลบพายุร้ายด้วยความยากลำบากและทุลักทุเล ลมฝนที่หมุนเข้ามาเหมือนเกลียวสว่านขนาดยักษ์ทำให้ทุกคนไม่สามารถจะทรงตัวอยู่ได้ ต้องคลานกันออกไปตามพื้นดินจากจุดนี้ไปจุดนั้น และจากจุดนั้นไปจุดโน้นอย่างไปตายเอาดาบหน้า
ตอนแรกก็ หลบหลังบ้านก่อน พอหลบอยู่หลังบ้านแล้ว บ้านมันก็ไม่อยู่แล้วลมตอนนั้นลมมันพัด บ้านก็โยกคลอนลงมาค่อยห้อมตัวลงแล้วก็หลบอีก วิ่งออกอีก วิ่งไปหลบอยู่ที่ต้นมะพร้าวตอนแรกมันเอ็นอยู่นิดหน่อย แล้วก็ อยู่ไม่ได้อีกต้นมะพร้าวก็ล้มอีก ต้องวิ่งต่อต่อไปอยู่ที่ต้นมะพร้าวที่ล้มแล้ว ต้นที่ล้มแล้วที่ยอดมันถึงดินแล้ว แล้วก็เข้าไปอยู่ในยอดของมัน แล้วก็เอามือกำไว้ เพราะว่าถ้าไม่เอามือกำไว้ ลมออกมายืนโท่งๆมันยืนไม่อยู่ ลมมันพัดปลิว มันพัดบอกแบบว่าตั้งตัวไม่อยู่เลย อยู่ไม่ได้เลย คนนี่ถ้าจะยืนตามลำพังหรือแม้กระทั่งสัตว์ครับ อยู่ไม่ได้
และที่บริเวณวัดถ้ำทะเลซับแห่งนี้เคยเป็นสวนป่าที่มีไม้ใหญ่นานาชนิดนับร้อยร้อยต้น ให้ความร่มรื่นแก่บรรดาพระสงฆ์และประชาชนที่อยู่ใกล้เคียงมานานนับ บัดนี้เหลือแต่เพียงซากที่มองไม่เห็นภาพวันวานอีกแล้ว ต้นไทรใหญ่อายุราวร้อยปี ถูกพายุกระชากอย่างถอนรากถอนโคน รวมทั้งต้นจามจุรี ประดู่ นนทรี มะขามใหญ่ และกอไผ่ยักษ์ ก็ต้องสยบให้กับไต้ฝุ่นเก นับประสาอะไรกับต้นไม้อื่นๆเล่า อาคารโบสถ์และศาลาวัดจะเหลืออะไรไว้ให้เห็น แต่น่าแปลก วัดแทบทุกวัดที่ถูกทำลายเพราะฤทธิ์พายุร้าย กลับเหลือองค์พระพุทธรูปไว้ให้เห็นอย่างสมบูรณ์ แต่เพียงเท่านั้นเอง พระอาจารย์เพทายแห่งวัดถ้ำทะเลซับเล่าว่า วันเกิดเหตุ ชาวบ้านใกล้เคียงต่างหวังมาพึ่งพระ แต่ยามนั้น พระก็เป็นที่พึ่งให้ไม่ได้ ถ้ำเรือและถ้ำเล็กๆบนภูเขาลูกนี้ต่างหาก ที่ช่วยชีวิตของพระ ชี และชาวบ้านนับร้อยคนเอาไว้
ทีแรกฝนตกยังไม่มาก แล้วลมใหญ่เริ่มมา เริ่มมาอย่างแรง ทุกคนก็หาที่อยู่ พระก็ยังไม่ได้ฉันเลย ก็หลบหาที่อยู่ ต้นไม้เหล่านี้ต้นไม้ใหญ่ก็โค่นลงสังกะสีบินให้ว่อนศาลาใหญ่ก็พังหมด อย่างเงี้ย ญาติโยมทั้งหลายก็วิ่งมาทีแรกว่าจะพึ่งศาลา ถ้าพึ่งศาลาศาลาหลังใหญ่พังลงมาทับตาย อาศัยถ้ำกะถ้ำเป็นที่พึ่งแน่แล้ววิ่งมาเต็มไปหมด มีเป็นร้อยๆชีวิตลูกเด็กเล็กแดงตัวเล็กๆกันปากเขียวมันหนาวสั่นไปหมดนะ
ยังมีอีกหลายพื้นที่ที่จะมีตำนานเล่าขานไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลาน อำเภอท่าแซะและอำเภอปะทิวของจังหวัดชุมพรวันนี้ กลายเป็นดินแดนวิปโยคไปเสียแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐีหรือคนยากจนมาก่อน แต่วันนี้จนเท่าเทียมกันทั้งหมด เหลือไว้แต่ภาพแห่งความเป็นจริง ที่สะท้อนความสิ้นหวังของผู้คนที่นี่ ความอุดมสมบูรณ์ของจังหวัดชุมพรที่เคยเลื่องชื่อมานาน กำลังจะกลายเป็นดินแดนแห่งความแห้งแล้ง แทนแหล่งอีสานที่เคยเอ่ยขานกันมาก่อน อีกนานนักกว่าจะฟื้นตัว แทบจะนึกไม่ออกเลยทีเดียวว่า อนาคตจะเป็นอย่างไร
รู้สึกว่าเหมือนกับชีวิตของเราเนี่ยเดินทางไปไปเจอทางตันครับ ตันไม่ตันโดยไม่ทราบว่ามันจะไปทางไหน
แล้วตอนนี้คิดกันยังไงคะ
คือตอนนี้ไอ้เรื่องอนาคตเนี่ยเรายังคิดจะไม่ถูกครับ เพราะยังรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างมันสับสนไปหมดเลย
หวังว่าจะได้กินต่อไปข้างหน้าก็มันหมดซะแล้ว อุตส่าห์ปลูกมาตั้งเก้าปีสิบปีพอได้จะจะได้กินก็มันไม่มีเหลือแล้วอะ
ผู้ที่ประสบภัยพิบัติครั้งนี้ คงจะต้องยอมรับความเป็นจริงที่ได้เกิดขึ้นมาแล้ว และเหตุการณ์ครั้งนี้จะเป็นไปได้หรือไม่ว่า มนุษย์ถูกธรรมชาติลงโทษ จากการที่มนุษย์ได้พยายามเอาชนะธรรมชาติอย่างเอารัดเอาเปรียบมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นการตัดไม้ทำลายป่า การเพิกเฉยต่อการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ การทำลายสิ่งแวดล้อมให้เป็นพิษมากขึ้นทุกที จนเกิดการเปลี่ยนแปลงในชั้นบรรยากาศ จึงถูกลงโทษอย่างสาหัส บทเรียนจากธรรมชาติครั้งนี้ น่าจะเป็นการเตือนสติให้มนุษย์เลิกเอารัดเอาเปรียบกับธรรมชาติและมนุษย์ด้วยกันเอง เพราะเมื่อถึงเวลาแล้ว มนุษย์ก็จะมาถึงจุดเดียวกัน คือความไม่มีอะไรเป็นของตนเอง แม้แต่ชีวิต และสำหรับชีวิตที่เหลืออยู่ ความท้อแท้สิ้นหวัง ไม่ได้ช่วยให้ชีวิตดีขึ้นแต่อย่างใด ผืนแผ่นดินที่เคยอุดมสมบูรณ์แห่งนี้จะต้องพลิกฟื้นด้วยกำลังกายกำลังใจของราษฎรที่นี่ พลังศรัทธาที่จะก้าวไปข้างหน้าเท่านั้น ที่จะสร้างวันฟ้าใสสำหรับชีวิตใหม่ต่อไป ตำรวจตรีวิรุณพื้นแสน รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรสี่ได้ให้สัมภาษณ์ภายหลังการประชุม เพื่อจัดตั้งกองอำนวยการร่วมกองบัญชาการตำรวจภูธรสี่ที่จังหวัดชุมพร ซึ่งจะประสานการปฏิบัติงานระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยงานต่างๆ ทหารและจังหวัด และแบ่งพื้นที่ปฏิบัติงาน โดยส่งเจ้าหน้าที่ไปประจำเพื่ออำนวยความสะดวกในการช่วยเหลือ และรับแจ้งข่าวจากประชาชนที่ประสบภัย
ช่วยดำเนินการในการช่วยเหลือประชาชน
ปรากฏว่าปัญหาที่เรามีการปิดถนนก็ตาม ปัญหาเกี่ยวว่าชาวบ้านว่า ยังไม่รับข้าวของ ไม่ได้รับข้าวสารอะไรต่างๆเนี่ย คือเนื่องจากว่าการคมนาคมมันถูกตัดขาดการติดต่อสื่อสารกันไม่ได้นะครับ ทางผู้ราชการจังหวัด กับทางกองอำนวยการร่วมบจพสี่ได้หารือกันเมื่อวานนี้ ว่า เราจะแบ่งพื้นที่ปฏิบัติการออกเป็นทั้งหมดสิบห้าพื้นที่ แล้วเราจะส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจ กับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเนี่ยไปประจำในพื้นที่สิบห้าพื้นที่นั้น นะครับ มีเครื่องมือสื่อสารมีเจ้าหน้าที่สำหรับรับแจ้งข่าวสารและอำนวยความสะดวกตลอดจนหาข้อมูลต่างๆที่เช่นประชาชนที่ต้องการข้าวสารนะต้องการสิ่งอุปกรณ์ต้องการหมอต้องการความช่วยเหลือต่างๆให้ไปแจ้งณที่นั้น นะครับและจะตั้งทั้งหมดอยู่สิบห้าชุดไปอยู่ประจำ เพื่อ อำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนในการช่วยเหลือนี่ครับว่าประชาชนได้มาแจ้งที่นั่นและประสานที่นั่นแล้วก็มีวิทยุสำหรับติดต่อสื่อสารเข้ามายังกองอำนวยการที่ก ที่กองอำนวยการร่วมบชพสี่นี้และส่งมาที่จังหวัดชุมพรได้ทันท่วงทีจะแก้ปัญหาเรื่องต่างๆคิดว่าการช่วยเหลือของเราจะเข้าไปถึงมือประชาชนได้นะครับ และนอกจากนี้แล้วเราก็ได้ทาง ทางเรากับทางกองทัพได้ประสานกันว่าในริมทะเลต่างๆทางกองทัพ จะได้ส่งชุดปฏิบัติการเข้าไปประมาณ ปฏิบัติการเข้าไปดูแลสามสิบหมู่บ้านชายทะเลนะครับซึ่งจะเข้าไปปฏิบัติการในวัน ซึ่งว่าจะในวันนี้และวันพรุ่งนี้คงได้ปฏิบัติการเต็มที่ครับ
ในการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบกับภัยพิบัติที่จังหวัดชุมพร ครั้งนี้ค่อนข้างจะมีความยากลำบากอยู่มาก เนื่องจากพื้นที่ที่เสียหายมีอาณาบริเวณกว้าง บางแห่งการคมนาคมถูกตัดขาด จนการช่วยเหลือของประชาชน ในเรื่องอาหารและยารักษาโรคเข้าไปไม่ถึง ทางราชการได้ใช้ความพยายามที่จะนำความช่วยเหลือเหล่านี้ไปให้ถึงมือประชาชนโดยเร็วที่สุดเท่าที่สามารถจะทำได้ ในวันนี้ข่าวเก้าอสมทได้เดินทางไปกับเฮลิคอปเตอร์ของกองบินตำรวจซึ่งหน่วยช่วยชีวิตของตำรวจตระเวนชายแดนได้ลาดตระเวนสำรวจและนำข้าวสารไปให้ประชาชนในหมู่บ้านที่อยู่ลึกเข้าไปซึ่งบางแห่งก็สามารถนำเฮลิคอปเตอร์ลงจอดได้ พื้นที่ที่มีประชาชนอยู่รวมกลุ่มกันก็จะนำข้าวสารเป็นกระสอบไว้ให้แต่บางแห่งที่ไม่สามารถจะลงจอดได้เจ้าหน้าที่ต้องหย่อนข้าวสารลงไปรวมทั้งอาหารแห้งบรรจุถุงลงไปให้แทนหรือกระโดดลงไปให้แต่ละเที่ยวบินไม่สามารถขนข้าวสารไปได้มากนักแต่เจ้าหน้าที่ก็บินกลับไปนำอาหารแห้งมาสมทบเพิ่มเติมอีกหลายครั้งเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยให้ทั่วถึงและรวดเร็วที่สุด
กลับมาด้วย กลับมาด้วยแล้วหมอที่เขาไปทิ้งไว้กี่คน หกคน แต่มันสองที่อ่ะ
บินมันอยู่นู่นน่ะปล่อยเขา
ที่ไหนที่ไหนได้คน
เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
วันมานะ
อ่าอีกวันมา ไปดีไปดี
อันนี้ไปอยู่อยู่นี่ไป
บางมา
บางมา
เนี่ยไอ้รายการสิ่งของเนี่ยใครใครเป็นคนสั่งให้เขียน
ไม่รู้แล้วถ้าว่าเข้ามา
นี่นี่กำนี่กำนัน ครับกำนันก็เป็นภาษาเขียนใช่ไหม
ของตำรวจตะเวนชายแดนมามาสำรวจ
ครับ
ทีนี้ถ้าตอนนั้นเลยเดี๋ยวก็ เดี๋ยวมาให้ ใช่ป่ะพอได้มันได้ตำรวจได้ได้รู้ว่า ที่ไหนที่ให้แต่ไหนถึงจะได้หลับ ข่าวสารนี่นุ่นไปได้ได้มั้งไหมเนี่ย ไปไปไม่ได้เลยใช่ไหม
อากาศครับออกอากาศ สวัสดีครับ Hotel Charlie สวัสดีครับคุณพิทักษ์ตอนนี้อยู่ไหนครับ ผมวิ่งขึ้นจากกองร้อย
และในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากพายุไต้ฝุ่นเกในครั้งนี้ก็ยังประสบกับความยากลำบากอยู่มาก เมื่อเช้าวันนี้ที่กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบเอ็ด นายสุทินและนางอารีวรรณกมลวิจิตรชาวบ้านบางมาดตำบลรับร่ออำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรได้มาขอความช่วยเหลือเพื่อนำอาหารไปช่วยเพื่อนบ้านของตนประมาณหกร้อยครอบครัวที่บ้านบางมาดบ้านราชวังและบ้านโป่งเงาะซึ่งอยู่ห่างจากถนนใหญ่ประมาณ ยี่สิบแปด กิโลเมตรและเส้นทางการคมนาคมถูกตัดขาดไม่สามารถจะติดต่อกับภายนอกได้ นายสุทินเองนั้นขณะที่มาขอความช่วยเหลือต้องใช้เวลาเดินทางถึง เจ็ด ชั่วโมงเพราะต้องต่อแพล่องมาตามคลองรับร่อและขึ้นบกที่บ้านหาดส้มแป้นแล้วจึงไปขอความช่วยเหลือจากสถานีตำรวจภูธรอำเภอท่าแซะเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ส่งมายังกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบเอ็ด
ลอง
จาก
มากันไงครับมากันไง
ผมผูกแพแล้วก็ลอยตามน้ำมาครับ
ครับแล้วที่ที่บ้านมีกี่กี่บ้านหลังมีหลังคากี่หลังคาเรือนฮะ
ที่บ้านในหมู่บ้านนั้นก็มีประมาณหกร้อยฝาหลังคาเรือนครับ แล้วก็ แล้วก็คนในนั้นยังออกไม่ได้เลยครับ
ชายแดนได้รับแจ้งแล้วก็ได้นำข้าวสารอาหารแห้งซึ่งในจำนวนนี้มีสิ่งของที่บริษัทแสงไทยพัฒนาจำกัดได้บริจาคผ่านทางอสมทนำขึ้นเฮลิคอปเตอร์ของกองบินตำรวจพร้อมทั้งสองสามีภรรยาคู่ทุกข์คู่ยากเดินทางไปยังบ้านบางมาดนับเป็นครั้งแรกที่ทั้งสองคนขึ้นเฮลิคอปเตอร์สำหรับหมู่บ้านบางมาดนี้อยู่ในหุบเขาห่างไกลจากถนนใหญ่ราษฎรปลูกกาแฟและทุเรียนแต่ขณะนี้ทั้งพืชผลและบ้านเรือนพินาศไปกับไต้ฝุ่นเกหมดแล้วบ้านเรือนทุกหลังเสียหายหลายหลังลอยตามน้ำไปมีผู้เสียชีวิตประมาณ ยี่สิบ คนส่วนผู้บาดเจ็บก่อนหน้านี้ก็ได้ทยอยล่องแพออกมา
ก็น่ากลัวเหมือนกันแหละน้ำมันก็เชี่ยวลึกด้วย
อืมแล้วคิดว่าถ้า ถ้าไปไม่ถึงนี่จะทำไงครับเนี่ย
ก็เดินต่อไปเรื่อยๆแหละถ้าเผื่อแพแตกหรือว่าแพจมเนี่ย ก็ต้องหาทางออกไปจนได้แหละ
ก็น้ำน้ำในคลองนี่นะฮะมันก็พัดขึ้นมาเรื่อยขึ้นเรื่อยขึ้นเรื่อยขึ้นเรื่อยจนกระทั่งว่าบ้านผมลอยไปกับน้ำเลยฮะ ปัจจุบันนี้ผมก็ยังไม่มีที่พักเลยเลยอาศัย ตามต้นไม้นี่นะครับตามขอนไม้และสังกะสีที่บิน ที่มันปลิวๆไปผมก็มาเก็บมามุงมุงไว้แบบว่าพอกันฝนได้นิดๆหน่อยๆพอกลางคืนนะฮะแล้วก็ได้ที่ร่มฝนตกมาก็จะได้หุงข้าวหุงอะไรกินไป คน ก็ตัดสินใจว่าไปตามแพ ทางราชการส่วนราชการนี่ก็เข้ามาไม่ถึงนะแต่คิดว่าเข้ามาไม่ถึงแต่นี่เวลานี้ก็ถึงแล้วครับ <laughs> ดีใจมากครับ
ดีใจไหมครับ
คิดว่า ตายแล้วเกิดใหม่นะฮะ
นอกจากนี้ก็ยังมีหมู่บ้านอีกหลายหมู่บ้านที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล ซึ่งยากลำบากต่อการให้ความช่วยเหลือ เพราะพื้นที่ที่เสียหายกินอาณาบริเวณกว้างขวาง กว่าความเสียหายที่เคยพบที่แหลมตะลุมพุก หรือที่ภาคใต้ปีที่แล้ว กว่าจะให้ความช่วยเหลือได้อย่างทั่วถึง ก็คงต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่ง